เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ มาหอดแล้วพี่น้องอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร โอ๊ยโอ๊ยบ่จืดดอกเดินดีกระดอ วันนี้นะครับผมมาดูบรรยากาศหน้างานของเรา กลับมาอีกแล้วอำเภอเลิงนกทาพี่น้องจังหวัดยโสธรโรงเรียนบ้านด่าน อยู่ใกล้ๆอำเภอนิดหน่อยขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ถึงนี่ ในอำเภอเหรอพี่น้อง สนามเลิศมากบอกเลยแดดออกวันนี้ องค์พ่อองค์ปู่เป็นใจ องค์พ่อองค์ปู่เป็นใจพี่น้อง ทีมงานโตเกียวมิวสิกเดินทางมาถึงแล้ว ปีอ่าเราเพิ่งมาเดือนมิถุนายนใช่ไหมหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่เดือนก่อน ห้าเดือนก่อนมาเรียนอยู่นี่พี่น้อง
ระดมสร้างโดมให้โรงเรียนเนาะ
เราเคยมา คอนเสิร์ตฟรีการกุศลเราสร้างโรงเรียนแล้วเสร็จแล้วเราบ่นี่
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ส่งมอบ
เราเคยเราก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันของการก่อสร้างแต่วันนี้ก็จะสมทบอีกเออ บำรุงโรงเรียนอีกพี่น้อง วันนี้ก็จะบำรุงโรงเรียนอีก คือว่าศาสตร์เป็นช่างรวดช่างอย่างเบื้องต้นโอ้
นี่นะครับ
โอ้เพิ่มเพิ่มไฟข้างในตัวนี้ แมบแมบตัวนี้
มือหนีไปไหนได้มือหนีสองสว่าง
มันต้องสว่าง ต้องผ่าเสร็จ วันนี้อยู่ที่สนามกีฬาโรงเรียน บ้านด่านพี่น้องคุณหูคุณตาบออำเภอเลิงนกทา อุ้ยไฟเราเต็มเวทีนะแล้วที่สำคัญนะลานทุกคนดูลานดิเผื่อกว้างมาก กี่พันคนแม่วันนี้
วันนี้ขอ ขอสามพัน
สามพันคนเด้อพี่น้อง ขอสามพันคน เดี๋ยวพาไปดูป้ายโรงเรียนออกได้ไหมนี่ รูปแพ้รูปชนะรูปอภัย เลิศ โรงเรียนบ้านด่านอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร แม่ไทยเลยคนนะขอจะพูด รูปสิ ถ่ายรูปสิเรา คนดูเท่าไหร่แม่
คนดูหนึ่งพันสองร้อยท่านนะครับ
สวัสดีนะครับ
แชร์ด้วยนะครับ
มาพี่น้องมา
กดไลค์กดแชร์
พี่น้องบ้านเฮาเอ้ยพี่น้องเอ้ยกำลังตั้งเวที เดี๋ยวขอแชร์ก่อน วันนี้จัดเต็มนะครับเต็มวงนะครับทุกคนวันนี้เต็มวง
แชร์ให้แล้วครับขอบคุณครับ
กำลังขึ้นฉากพี่น้องกำลังขึ้นฉาก เข้าตรงนี้ก็ได้เนอะรถรถรถจอดยังไม่จอดตามทางไปเลยบ่ จอดตามสบายไปเลย
ของอาคารที่ทางบำรุงโรงเรียนแลนด์นะครับสถานที่ก็เป็นของ
วันนี้นะใครมาหน้างานนะคือเพื่อนฟินแลนด์มีความตั้งใจว่า เราอ่ะก็จะบำรุงโรงเรียนคือเราก็จะหนึ่งแหละเนาะเรามาแสดงอยู่นี่แต่ว่าสิ่งสำคัญแล้วเราก็จะ ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้กี่คนนี่ มือนี่จะคน มอจะมอมอตัวแล้ววะ อัน คือว่าใส่หมวกใส่หมวกเนี่ย เรามีผ้าไหมเอาผ้าน่ะเอาผ้าน่ะชุบน้ำคู่ถาแล้วก็เช็ดให้ให้บอลหน่อยฉากน่ะมันไม่ขีดตุ่มเห็นปะ พวกอันที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันสีเห็นชัดเป็นบอ แล้วถ้าเอาผ้าเช็ดก็จะ สะดวกทั้งรถทั้งคนเก็บด้วยโอเค แต่ว่าบอสขออย่างเดียวคือสวัสดีครับเอ่อเอาผ้า ชุบน้ำเช็ดให้หน่อย ไอ้พวกฉากที่มันโดนขี้ขี้ขี้โคลนอ่ะ มันจังสีสึกไม่ใช่เหลี่ยมไฟ มีผ่าอยู่ยันบอ
หาผ้ามาไว้เลยลูก
โอเคเช็ดไว้ให้บอสแต่ข้างล่างอ่ะอันจุมันงอมใช้ขี้ตัวมันมันมันถือไฟยังสีบองามลูก เป็นไงบ้างครับวันนี้เรา พระเย็นอัน บวชตี
แม่นครับ
เห็นแต่ส่งรูปภาพเซลฟี่บวชพระลาไม่เผยเบิ้งอยู่
ครับแม่นครับเมื่อวานก็ได้เอารถจอกลับไปมาเอาถ่าย ผม เอารถคันนี้รถแก่จอ ครับ ออกมาแล้ว แล้วก็เลยได้ขี่กลับมา
เอาอย่าง
เอาสองซอย
เอาแล้วพ่อตี
แม่นครับเนี่ยเดี๋ยวหน่อยดึงหน่อยอยู่ พวกผม
ไม่รถฉากมันไม่พอได้ไงมัน
มันทั้งลิฟต์ทั้งอะไรอะครับ
อ๋อ
ทั้งลิฟต์ทั้งเต็นท์แล้วก็สังกะสีด้วย แล้วก็เก้าอี้ด้วยพัดลมด้วย
อืม
รถคัน ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
ผม
เดี๋ยววันนี้ประชุมกันทุกฝ่ายนะ
ได้
ขอประชุมตั้งแต่ว่ารถแต่ละคันเนี่ยมันบรรจุมันอะไรยังไงเพราะว่า ตอนนี้เหมือนกับมันไม่ลงตัวเท่าไหร่
ครับผมผมผมไม่อยากได้ผู้ผมเตรียมจะซอยอยู่แล้ว
เนาะ เฮ้ยผมแต่ว่าผมอยากคิดว่าของพัง
แม่นครับ
เนี่ยฉากผมพังแล้วเนี่ย
มันผ่อนหลายมันพังได้ แล้ว
มันถอดพร้อมแล้วก็เดี๋ยวให้เขาเซ็ตขึ้นแต่ว่าเนี่ยพวกขอบมันพังแล้ว
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับพี่น้อง ใครที่อยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจพี่น้องมาเบิ่งว่าคอนเสิร์ตโตเกียวรูปแบบของซีซั่นสองเป็นแบบไหนนะครับ
กว้างพี่น้องกว้างของน้ำกับมี่ ต้องเสร็จที่ตัวบอก
สองพัน ห้าร้อยท่าน
สองพันร้อยท่านนะครับวันนี้ ศิลปินนักร้องห้องกับอยู่นี่แหละพี่น้องมือแรกนี่ มือแรกมาครบสูตรเด้อคุณแม่ดอกลักผู้ใดกับมาเบิด เอาไว้มองแต่หน้ามองแต่หน้าเขามือแรกตัวนี้
คิดว่าเอาเอาสนาม
เนาะมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่แม่ แต่ว่าแดนเซอร์เขาอาจจะอยู่ข้างใต้เพราะว่าเขาวิ่งขึ้นวิ่งลง อันนี้เป็นที่แต่งหน้า บอสขอยึดโต๊ะหนึ่งแล้วกัน <laughs> เออเห็นน้องบรรยากาศดี วันนี้ก็อย่าลืมนะครับผมมี ขายบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ด้วยนะครับขายกลุ่มปิดออนไลน์นะมือนี่มาอำเภอลำท่ามาขายที่มาโอนที่ขายไปพี่น้อง โอนที่นาสามไร่วันนี้มาโอนที่สามไร่แล้วก็พอโอนเสร็จปุ๊บเมื่อเช้าตื่นแต่เช้าหน่อย นะแล้วก็เลยมาดูมาให้กำลังใจหนุ่มๆกลางเวที ตั้งเวที วันนี้สองทุ่มเป็นต้นไปเนาะ บัตรหน้างานร้อยยี่สิบบาทพี่น้องบัตรหน้างานร้อยยี่สิบบาท บัตรหน้างานร้อยยี่สิบแล้วก็ ออนไลน์ร้อยยี่สิบเก้าบาท ส่วน การทำบุญของโรงเรียนผมจะปักหมุดให้ สีปักหมุดให้พี่น้อง จำได้ไหมว่าวันรอบก่อนมาเที่ยวไหนนะที่เรามาตอนนั้นมันเดือน
อ่าช่วงมิถุนาแหละ
มิถุนาที่เรามาน่ะพี่น้องเฮากะ ได้หาเงินสมทบทำบุญ อาจจะบ่หลายแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการ การกระจายเสียงเรื่องการสร้างโดมพี่น้อง
คิดว่าประมาณ
เมื่อนี้สามารถฉลองมานี่แม่
ธรรมสลองครับ
มาเด้อพี่น้องไทยบันดาลมาฉลองมาฉลองโดมโรงเรียนใหม่
โดมอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบหกปีโรงเรียนบ้านด่าน
โอ้ ป๊าดร้อยกว่าปีแล้วโรงเรียนนี่นะ
ใช่ครับ
โอ้
รอบก่อน
คือตรงเนี้ยเราเราตอนนั้นอ่ะใครจำได้วันที่ผมมาไลฟ์สดขายที่ขายโกดังอ่ะแล้วเย็นคืนนั้นอ่ะผมก็ไลฟ์สดกลุ่มปิดต่อ
ใช่
ใช่แล้วแล้วทีเนี้ยผมก็เลยทำบุญกับแล้วก็เอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร มีบริจาคมีทางเข้ามี
ใช่ใช่
มีหยอดมีหยอดมีหยอดอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็จะมีเหมือนกัน อืม
รอบก่อนเราเป็นฟรีคอนเสิร์ตให้คนเขารับชมแล้วก็แบบ ทำบุญตามกำลังศรัทธาซึ่งก็ได้เงินประมาณสองแสนกว่านะครับบอส
อืม ตอนนั้นเลยเนาะ
ใช่ ต้องขอบคุณผอ.โรงเรียนด้วยนะคะรอบ
ก็เลย ต้องวันนี้ยังไงวันนี้ต้องต้องขอบคุณด้วยทางผอผู้ในการโรงเรียนบ้านด่านที่แบบอำนวยความสะดวกของทีมงานเนาะ ห้องโน้องห้องน้ำก็ใช้ได้ คนบอกคนว่ากับนอนอยู่เนี่ยบอคนว่าอย่างกัน
แม่นค่ะอยู่นี่มาเลย
มือแรงมากบอนี่ มาเด้อ เราต้องขอบคุณผู้อำนวยการแล้วก็ทางคณะครูด้วยที่แบบว่า บริหารสถานที่ในการพักผ่อนหย่อนใจคุณนะ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้เรา
รถสิบล้อขับไปจอดได้อันดวงพระบุญนะพี่น้องแต่อยากข้างกับคอนว่าอยู่ อืม
เราก็ทำหนังสือขออนุญาตผอ.นะคะตาม ถูกต้องนะคะ เขียนหนังสือหา ขอใช้สถานที่ราชการนะคะอันยื่นหนังสือเรียบร้อยพี่น้อง ขออนุญาตใช้เสียงอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ
วันนี้ไงก็ฝากซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยแล้วก็คนที่อยู่บ้านนี้ก็อันนี้คือว่าอันนี้เขาเข้าไปที่บ้านด่านเหรอ
ใช่ราคาที่บรรดาลครับ
บ้านด่านเขาไม่จากราคาเลื่อนนี่โอ้เปิดไปไป
เหมือนสามสี่โมงอยู่ครับ
อืม
บรรดาลมีจักโมย่าย บรรดาลมีจักโมถามแล้วก็ตอบจากคุณนายขา มีซีโมบ่ม่านแม่ครัวมาจากโมงของเพื่อน
ประกาศ ประกาศเอาบักรวยเด้อมาแรง คอนเสิร์ตโตเกียว วันนี้แม่คิงบอกว่าขอห้าพันคน พี่น้องมื่อนี้แม่
ขอปูไว้ห้าพันคนค่ะ
แม่คิดว่าขอปูหาพันคน หาพันคนนี่ต้องมาเบิดอำเภอเรื่องแล้วกะ อำเภอไซมูล
เพื่อจุดทูป
กุดชุมคำเตย อำเภอไทยเจริญ
ไปดูทางเข้างานกันเลยครับ
ไปดูตรงไหนไหมไปไปดู
แม่ค้าเราจะมาตั้งร้านแล้ว
อ๋ออันนี้ก็ขนฉาก
บ้านมูสี่จ้า
มันพังเพราะอะไรมันพัง ฉากมันเบียดกันหลายตี
แต่นี่แล้วค่ะสวัสดีสองพันเก้าร้อยท่าน
วันนี้มียาดมขายนะครับ มือนี้มียาดมขายอยู่
อยู่ในงาน
อยู่ในงานพี่น้อง โอ้มันทับกันยัง เทื่องเก้าอี้ ในในเวลาก็ปรึกษากันเพราะมันก็ออกมันจะออกได้สามสี่ง่ายเนาะมันบ้าลงตัวไปแล้วปกติล่ะเอาเขามองเขาป้องนี่ตีแม่
เรื่องของป้องอยู่บ่ครับ
อ๋ออ๋อเดินเอามานี่อ๋อโอเค เขาป้องนี่กำลังติดตั้งฉากครับพี่น้องให้มาให้กำลังใจเด้อ
ใหญ่ใหญ่ไปจากก็คือตอนนั้นมันบ่มีดิผมก็เลยผมเป็นคนเลี้ยงเองเลยอ่ะ
เออ
มันก็เลยเอาไปได้ แต่ว่ามาเมื่อวานเนี่ยเด็กน้อยมันเป็นคนเลี้ยง
แมนทีเนี้ยฉากมันเกิดความชำรุดก็เลย
มันมัน
เข้าใจได้ว่ามันมันอาจจะมีไม่มีการวางแผนแต่ว่า
พอมันลากนะครับถ้ามันยกให้ร้อยมันเป็นอย่างมันมันซ้อนได้นะแต่เราต้องยกให้
อืม ใช่
ลากซ้อน
ทีเนี้ยมันมันสิทธิ์สิไม่ได้
แมนแมน
มันเสียดกันบัดนี้
มันมันลากมันลาก
มันไล่บัดนี้ของมันเป็นมันเป็นอะคริลิกมันเป็นกระจูกมัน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 เป็นไม้เนาะมันเป็น เรียกบัดนี้มันอาศัยคือมันไล่มันถือไฟมันจะบ่งาม ก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมือแรกเขามาประชุมกันว่า มันเต็มมันต้องมันต้องเพิ่มอีกขั้นหนึ่งบอเห็นมันแบบว่าพอดีเนาะรสชาติควรจะอยู่กับฉากอย่างเดียวบอ
แมนมันเพราะว่าไอ้นี่อย่างทับมันบ่ได้เลยมันต้องอยู่ข้างบน
มันอ่อนแอพอมันกับบริแข็งแรงมันนั่น
แมน
อันนี้ติดหรอมันติดลมเตะ
ครับติดลม
คือติดตะเวน <laughs> ขนาดผมว่าตกมือแรง
มันมันฝนตก เมื่อวานนี่ฝนตก
ว่าจะมาฟ้าฟ้าสว่างนะ เอฟ ซี วันนี้วันนี้ฟ้าเราไม่ไม่มืดนะครับวันนี้ ฟ้าเห็นเป็นใจนะวันนี้ วันนี้ฟ้าเห็นเป็นใจพี่น้อง ออนไลน์ร้อยยี่สิบเก้าบาทฝากอุดหนุนด้วยแต่วันนี้รถติดแล้ว ป้าเต็มเดือนนี่กับเท่าไหร่นี่แม่หาพันเลยวันนี้
บันดาลคนงามหลายเด้อจ้า
โปรโมทเอาไปพี่น้องคอยรู้อยู่คนบันดาลติดล่อล่อชมหลาย
โดยเฉพาะแม่ใหญ่จิมมี่ ค่ะ
ใครจิมมี่ไหนล่ะ ค้าไม่ค้าก็กำลังจะเริ่มมาแล้ว
ว่าเดินตรงไปต้น
ไปไหนวะนี่ แดดออกดีดีพี่น้อง แดดออกดีมากนี่นะครับสังกะสีกำลัง กำลังติดตั้ง กำลังแต่สังกะสีบัตรหน้างานร้อยยี่สิบบาท สวัสดีครับผม
แรง
มาเร็วเพราะวาน มาเบิ่งหยาดมัน
เมื่อคืนฝนตกแล้วจะตกไม่แรง
ไซมูลจะไปอยู่นะคะเขาบอกเลือด
เออ
เออแม่หลายพี่น้องเออแม่หลาย
ใส่แรงงานชายฉกรรจ์ไปอยู่
ใครได้ถวายหัวหมูเนี่ยนี่พี่ไม่คิดขอไปหาพัน หัวหมูเพื่ออยากกินถ้าเพื่ออยากกิน
ดีกันแล้ว
หาพันพี่น้องไอ้ขี้จะได้ไปสร้างหัวหมูดึกๆเลิกงานจะไปสร้างไว้เลย
แม่
เมื่อคืนบอสได้ไปเล่นไหมไม่เล่น
เมื่อคืนผมเล่นอยู่ไอ้เอียงก่อน บ้านแพงนครพนม แต่เป็นเวทีเขาเจ้าไม่ใช่เวทีเรา เวทีเพิ่น รถสังกะสีกระติดลมเพื่อนบ่เลย
ผิดแน่ ไปไปน้ำโขงมีเวทีเรา
น้ำสมไปที่เรา
เกียรตินะ
เจ้าเป็นแผนกอันอันนี้บอก
พ่อใหญ่สมัยครับ
โอ้อ๋อที่ไปรับเงินวันนั้นแต่โอ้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  เพื่อนสมัยไปไหนนี่
ป๋าแกไปไปที่รีสอร์ทไปห้องไปที่
ไปนอนตี โอ้ ออนไลน์บัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
จะเป็นคนจากบันดาลมาเด้อจ้า
โอ้เอฟบ้านด่านคอมเมนต์เยอะมาก
เออ
บ้านด่านแชร์
บันดาลมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไหมนี่
คนบ้านด่านอยู่ไหน ผู้นำชุมชนบ้านด่านอยู่ไหนแล้วก็
ประชาสัมพันธ์ในแนว
ประชาชนซอยไผ่แน่ ข่อยมาสามข้อมูลมุดเจ้าจะนี่บ้านนี่ตีกันดีป่ะนี่
บอ
ห้ามตีกันนะ แม่ส่งลูกส่งหลานไปเด้อมือนี่สั่น
เออเอาเนื้อไก่ก่อน
อ้อมไปพุ่น มันหนักรถมันหนักพี่น้องแต่ให้ดีกระไรต่ำนี่น่ะนะพี่น้อง
รถหนักไปง่ายเบาแล้ว
มันเบาหรอไม่ได้ติดหรอ
เวทีใหญ่นะครับเวทีใหญ่
เต็มวงใหญ่
ก่อนพี่น้องใครเคยเห็นบอสมาแสดงประมาณเดือนมิถุนายนนะครับคนเวทีคนละไซส์นะคะ สเกลงานก็คือคนละแบบ
ผมฝากถึงพี่น้องไทยอำเภอเลิงนกทา มารอบนี้ เป็นแต่ว่าเวิงพี่น้องมาเวิงให้เนี่ยมาชมให้เนี่ย เหตุคางอยู่มาชมให้เนี่ยเพราะว่ามารอบก่อนอ่ะมันก็เป็นมันเป็นปีทดลองแต่ปีนี้เราเราก็ถือว่าเราทำผลงานออกมา อยากให้โดนใจพี่น้องทางบ้านแล้วก็เจ้าภาพเผื่อเพิ่นมาเวิงแล้ว มีบุญมีงาน
เอินเอินใส่เอิน
บางคำเตยเมื่อน่ะมาเวิงแน่มาชมผลงานแน่บ่ฮอดสามแสนดอก เร็วๆพี่น้องมาเวิง บ้านด่านรายงานตัว <laughs> รถคันนี้มันคือพญานมแท้
เนี่ยกระดอกกระเดียวเว้ย
ไฟประดับกำลังจะติดไฟประดับพี่น้องไฟประดับ มุกดาหารก็มาได้นะจริงๆแล้วไม่ไกล
ใช่
มุกดาหารกับมาแป๊บเดียวพี่น้อง
มีคมคำถอยมาเด้อ
อืม มุกดาหารมาเลยแล้วก็อำเภออะไรอีกหรืออำนาจเรืออำนาจนี่
ใช่เสนางแล้วก็มี
ก้าวหมู่บ้านหมู่กว่าเขาไม่ได้อยู่อำนาจเนาะ
อ่า
อำเภออะไรนะอำเภอเมือง
อำเภอเมืองตำบลน้ำผีค่ะ
อืม ใช่ ใครสนใจซื้อกลุ่ม
โตเกียวเหมือนมันโอเค
มันอะไรมัน
มันมันมันจะหยุดตรงนั้น
ตี
ขอให้ฟ้าเปิดค่ะพี่น้อง
ทุกวันบอสเราไม่ได้ถ่ายเราเราได้กี่คนเราได้ยอด พันกว่าคนได้ไหม
กว่าอยู่
กว่าใช่ไหม ไม่น่ามาตกเมื่อคืนทุกวัน
เนี่ยวุ้ยแต่ว่าฝนตกได้เบอร์จะสี่พันอยู่บ่
ใช่คนกำลังคน
คนกำลังเข้ามา พาอยากเบิ่งทางถนนทางกับพี่น้องสวัสดีครับผมไปแต่บ่นี่จืดบ่นี่ เจ้ามาขายอย่างไอ้ ขายเยลลี่บ่โอ้ยรอชิมเยลลี่ตอนเย็น นี่ทางเข้าทางเขาพี่น้องนี่เวทีอยู่ขวามือ อันนี้อยู่เส้นเส้นถนนอัน ไป
เราต้องทำมุกดาหาร
เรื่องมุกดาเรื่องนกทามุกดาหารมาจากอุบลในตรงอย่างเดียวเลย มาจากอำนาจก็ตรงมาอย่างเดียวเลย เส้นออกไปมุกดาหารพี่น้อง
หน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะแล้วก็ออนไลน์
หน้างานร้อยยี่สิบ
ก็ ร้อย
ว่าพี่น้องเจอเทิร์นที่ดี เจอเทิร์นมากวันนี้
บอก
สง่านมาก อย่าลืมไปหาน้ำใจลูกๆเด้อเพื่ออยากฟอนน้ำเพื่อนน้องซี่แกมคน คนจะแมนมาคากสันโชว์ซี่แกมนะพี่น้อง คนชอบมากโชว์ซีแกมเนี่ย รถเราก็จอดตามทางไงเนาะจอดเรียงไปเลย
ถนนที่เรา
แอบไปเลย
ขยายเส้นทางพอดีเลยค่ะ
แอบไปน้ำทางพี่น้อง
เส้นทางผู้ใดมาแล้วพี่น้องสามารถไปจอดอยู่ในช่วงในหมู่บ้านเพิ่นก็ได้ค่ะเวลาที่มีหม่อง ทำรับฝากรถอยู่เนาะคือที่มีซอยประมาณสี่ซอยแหละพี่น้อง
อืม
อ่าที่จอดแล้วก็ซอยข้างโรงเรียนฝั่งนี้ก็จะมีซอยเขาไปอยู่
มีซอย
แต่ว่าถ้าเกิดจอดในโรงเรียนก็อาจจะมีแบบค่าบำรุงให้พอที่นะคะเอาไปเอาไปแต่ ว่าถ้าเกิดว่าได้เยอะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็น หรือว่า ของราคาแบบ เรา เอ่อทางเข้าจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
สรุปแล้วเข้าฝั่งไหนแม่
นี่ค่ะบอสเดินตรงไปค่ะ
อ๋อประมาณนี้เนาะ
เขานี่
ตกวันนี้แม่ค้านี่
ใช่แล้ว
จริงๆแล้วเนาะเขาใหญ่เขาเพราะว่าว่าแม่ค้าที่ฝั่งนี้เขาจะได้มาซื้อน้ำกินฝั่งนี้ ตรงนั้นอ่ะ
ตรงนั้นแบบมันไม่มีหรอกแม่ค้าแม่ค้าอยู่ตัว
อืม ใช่ ฝากงานคืนนี้ด้วยนะครับแฟนคลับแฟนเพลงมีกลุ่มปิดด้วยนะ กลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท <laughs> มาแล้วมาแล้ว รถทรโขงพี่น้อง
นี่พานโล่งครับว่า พานโล่งตัดหญ้าโอ้ยเพิ่นให้เพิ่น พานโล่งเพิ่นมาตัดหญ้า
อืม
เป็นพานโล่ง